สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาส่งปลาแดกนะคะมื้อนี้มาส่งปลาร้านะจ๊ะวันนี้จะมาส่งปลาร้าอีกวันนะจ๊ะพี่น้องคะเบิ่งนะคะล้างรถเด้อค่ะหกปันยังเอาค่ะหิ้วไปก่อนนะคะแม่ค้าขายปลาร้านะจ๊ะโอ้ยเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวปิดก่อนเด้อปิดเดี๋ยวบ่อึ๊บเราปิดรถก่อนนะคะพี่น้องโอ้ยนะเฮาสิเข้าไปหลังบ้านเด้อพี่น้องโอ้ยคือจังกล่องมันเป็นแบบนี้ <laughs> ล็อกรถก่อนนะจ๊ะไปค่ะโอ้ยหิวปลาร้านะจ๊ะแม่ค้าปลาร้านะจ๊ะเราจะหิ้วปลาร้ากันไปนะคะหลังร้านเด้อค่ะพี่น้องเฮาสิไปหลังร้านกันนะไปติดตามนะคะ <laughs> แม่ค้าขายปลาร้าจ้านะจ๊ะเสียงหัวเราะ น็อกน็อกค่ะน็อกน็อกค่ะมาแล้วนะคะ ยุ่งอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ยุ่งอยู่นะคะ
ถ่ายทางนี้ค่ะกำลังยุ่งอยู่ค่ะวันนี้มาขายปลาร้าค่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
โอเคเดี๋ยวเข้าไปนะคะวันนี้มาขายปลาร้านะคะพี่น้องเบิ้งแม่ค่ะขายปลาร้านะหิวมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มาส่งปลาร้าอยู่ร้านนี้นะคะพี่น้องค่ะนะจ๊ะนะคะแม่ค้ามีปลาร้าบองจ้านะคะวันนี้มีไตปลานะจ๊ะแล้วก็มีแจ่วแมงดาค่ะวันนี้นำมาขายนะจ๊ะ
ค่ะนี่อีกอันหนึ่งค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากรวยๆนะจ๊ะนี่เฮงๆๆๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ รวยๆนะจ๊ะ อ๋อมีแต่
ทำคลิปค่ะทำคลิปไปด้วย
แม่ค้าขายน่ารักนะเนี่ยตะกร้าน่ารัก
ตะกร้า ตะกร้ามาขายของค่ะวันนี้ไปร้านอ่าเท็ดดี้มา
อืม เป็นร้านน้องเท็ดดี้
อ่าวันนี้ก็มาจัสมินนะคะทำขายของ